เป็นไงบ้างคะ
ว่า
สวีทหวาน
ดี สวีทบ้าง
เออ
อ่า
ทำงานเรื่อยๆกันแล้วก็เลยเอ้ยมีช่วงพักนิดนึงไปหน่อย
อ่า
เออเห็นเขามีแบบซ้อมภูเขาแต่ไม่มี
อ่า
อ่าซ้อม
เขาหวานไหมคะ
เออเขาหวานไหมใช่
เขาก็ดีค่ะเขาเขาไม่ค่อยแสดงออก
เออ
อ่า
จะแบบขรึมๆนิ่งๆแต่ว่าการกระทำเยอะ
ตอนที่ไปอันเนี้ยมันเรา
อ่า
plan อะไรไปบ้างสำหรับรอบนี้ที่ไปกัน
แค่อะไรเลยคือแค่แค่ว่าแบบ ทำงานติดกันเยอะมากแล้วก็เลยรู้สึกว่ามีเวลาว่างตรงกันเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อ่า
ประมาณนี้แค่นั้นเอง
มัน มันมันมันคุ้มค่ากับเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันในตอนนั้นไหมคะ
ใช้เวลาใช้เวลาในทริปนั้น
ใช้เวลาร่วมกันใช้เวลาร่วมกัน
มันถามมาตอบแล้วตอบว่าไม่
ใช้เวลา
เออ
คุ้มไม่ได้เลยเนาะ
เออเหมือนเหมือนเหมือนจะแต่งแล้ว
เออใช้เวลาในทริปนั้น
เออ
นี่คือหมายถึงว่าพี่พี่เขาเวลาแบบอยู่หน้ากล้องแล้วอยู่หลังกล้องเวลาเขาอยู่หลังกล้องเขาจะนิ่งๆแล้วก็จะเห็นมันจะมีมุมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูหล่อในแบบของเขานะแต่เวลาเราเข้ากล้องเขาก็จะแบบ
อ่า อ่า
เป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าได้มีเวลาอยู่ด้วยกันหลังๆ
อ่า
อ่าหลายหลาย
จ้ะ
เออใช่ที่จุดไฟอ่ะเธอ เธอก็แบบใจสั่นเนาะ
คือพอไปถึงตรงนั้นปุ๊บอะมันก็มีหัวใจอะไรล้อมรอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ของเรา คือคือคือ บอกเขาเสมอว่าใจเย็นเขาก็รู้เขาบอกเขาบอกเองว่าอย่างน้อยถ้าเขาพร้อมก็อย่างน้อยสามปีเขาบอก
อ่า
ที่จริงก็มีแวบๆไปว่าเออเขาจะทำแบบเซอร์ไพรส์ด้วยความที่เป็นแบบนายน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่น่านะไม่น่า
เรามี sixth sense จับได้แน่นอนถ้ามี
คิดว่าเราน่าจะพอรู้แต่ว่าอันนี้ไม่มีไม่มีไปไปพักผ่อนเฉยๆค่ะ
อ่าคิดว่าถ้าเกิดเวลาจะคุกเข่าทั้งทีต้องไปคุกเข่าที่ต่างประเทศไหมคะ
ไม่
ตอนนี้วงการบันเทิงเขามีเซอร์ไพรส์คอนเทนต์กันเยอะไงแล้วของ
ไม่
เออ
เราไงในรูปแบบของเรามันจะ
เราอย่าพึ่งสิเดี๋ยวอย่าพึ่งคุกอย่าพึ่งคุกก่อน
ทำไม ไม่คุกแต่เขานอนเลย ตีลังกามาอะไรอย่างงี้
คือจริงๆแล้วถ้ามันถึงเวลาเรารู้สึกว่ามันใช่จริงๆมันคือที่ไหนมันคือที่ไหน
อ่า
อ่
อ
ก็ได้
า
่า
แต่ ใจเย็นๆใจเย็นๆแค่นั้นแหละ
อ่า อะไรที่รู้สึกว่ามันใช่อะคะ
อะไรที่รู้สึกว่ามันใช่หรอ เออก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
พอเพื่อนก็อยากอยากตีดัตตี้ที่แต่งงาน
เออเออ
เออคือเพื่อนเราไง
แบบเพื่อนไปอ่ะอันนั้นมันก็ไม่รู้นะมันก็มันก็เอาอยู่ดีก็
อ่า เออ
หรือว่าหรือว่าหรือว่าจริงๆแล้วความพร้อมมันไม่มีจริง
มามาเบลอ เอาเราว่าไงอ่ะมีมะ
มันอยู่อยู่ที่ตัวเรา yes เลยเธอเชื่อฉัน yes เลย
yes เลยเหรอ
เออตอบ say yes
เออ
แล้ว say yes ไป
เลย
ถ้าเขามาเธอแยกไว้
เลยเหรอ
เออ
ก่อน
yes
yes เลย
ถ้าเขาคุกเข่าก็คือ say yes หรือว่ายังไงครับ
เฮ้ย ปรึกษาแม่ก่อน
อ่
อ๋อ
ปรึกษาแม่ก่อนใจเย็นๆเลยยังอยากทำงานทำการอะไรอย่างนี้แต่
า
เออเออ
ที่ไปอยู่ทุกวันนี้คือ happy มากค่ะ
อ่
อืม
ดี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 นี่ก็มาดูมาดู
า
อ่า
เดี๋ยวมา
คุณอ๋ออ๋อไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่
ยังไม่อยู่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 
อาจจะว่ายัง
เขาจะเรียกเขามาถามเลยไง
ยังยังไม่แต่งตอนนี้
คิดว่าตอนนี้ไม่รีบ
อืม
ค่อยๆรอก่อนรอก่อนทำงานก่อน
อ่า แต่ตอนนี้เขาทำงานอะเขาให้เงินเราหมดเลยนะ
อุ้ย ทุกอันนี้ขอเคลียร์
เขาเออใช่เขาบอกว่าเขาทุกอย่าง
เคลียร์เรื่องนี้หน่อยที่เขาบอกว่าจะ
ทุกครั้งที่บอกว่าให้บ้านให้รถ
เออ
เออ
คือบ้านก็คือมีหนี้
เออ
รถก็คือมีหนี้อะไรที่ไม่มีหนี้ก็คือไม่เคยให้
เออ
อะไรอ
เออ
ถูกต้องแค่นั้นเองเขาเล่นมุก
อ่
อ่า
อ๋อส่วนใหญ่ก็แบ่งเอง
า
แต่จริง ๆ แล้วคือยังไงอันนี้ให้เคลียร์ตรงนี้หน่อยว่ามันเกิดอ่ะเคลียร์เคลียร์ตรงเนี้ยเรื่องเงิน
ค่ะ
เขา
เรื่องทองอะไรเนี้ย
โอ๊ย พวกหนูคือเงินใครเงินมันชัดเจนแบ่งแยกกันชัดเจนใครหามาคนนั้นเป็นคนใช้ใครหามาคนนั้นเป็นคนใช้
อ๋อ เป็น
แต่แต่แค่มีแบบช่วยช่วยบอกว่าเฮ้ยอะโปะโปะบ้านหน่อยค่ะคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อ่า
มันมันไม่เคยมีแบบว่าเออฉันให้เธอสามสิบละกันอะไรอย่างงี้ไม่มี
เอง
เออสามสิบเจ็ดสิบ
ใช่ไหม
เอาแบ่งเป็นแบบพูดเป็นอะไรอย่างงี้ไปเลย
อะไรอย่างเงี้ย
เออแบบพูดไป
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครหามาก็เป็นคนนั้นเป็นคนใช้ค่ะ
เลย อ่า
ใช่
ถือว่าเป็นการแซวๆกันเนาะมัน
ใช่แซวเฉยๆแซวหยอกๆให้มาเหรอคะ
เออ แล้วถ้าเกิดเขาให้ล่ะคะดีไหมคะ อ่า
มีหนี้หรือเปล่าล่ะ
อ่า
เออ
ถ้ามีหนี้ก็อ่ะพักก่อน
อ่า
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ของใครของมันดีกว่าจะได้สบายใจ
อ่า
เออ
ขายรถ เงินโอนขายรถ
อะไรนะคะ
เงินโอนที่ขายรถล่ะ อ๋อที่ขายรถไปก่อนหน้านี้เขาทำไมอ่ะ
เฮ้ย คือเขาเขาซื้อเขาซื้อบ้านแล้วใช่ไหมเขาก็ซื้อรถด้วยแล้วมันก็มีเงินส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกอยากให้เขาโปะบ้านเขาไม่โปะสักทีเราก็เลยเอาเอาเงินเนี้ยโปะบ้านไหมแค่นั้นเอง
เอาก็ล่าสุดเหมือนไปถ่าย story ของพี่เจี๊ยบพี่นุ่นเนาะหลายคนเอ๊ะมีหรือเปล่ากับนายน้อยละครช่องแต่ช่อง
อ๋อค่ะ เขาไปขอพี่เจี๊ยบนายน้อยไปขอพี่เออเขาพี่นิกกี้ก็บอกว่าแบบพี่เจี๊ยบหาละครให้เล่นหน่อยเพราะอะไรอยากเล่นกับน้องมุกดา
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
อ๋อ
อ่ะไอเราก็ยืนเฉยๆอ้าวอยากเล่นก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองเป็นมุกค่ะ
จ้ะ เออ เออก็คือถ้ามีก็ก็ยินดีเลยเนาะไปเล่นเนาะ
ยินดียินดีค่ะเพราะว่าพี่เจี๊ยบพี่นุ่นเลยเขาเขาเก่งอยู่แล้วค่ะถ้าเขาแบบให้บทมาก็ยินดีอยู่แล้ว
มีเวลาเหรอเรา
มีเวลาเออเธอ
อืมถ้ามีเวลา
งานเธอ
แต่ว่านั่นแหละเป็นคนชอบแสดงแบบชอบแสดงละครอยู่แล้วไงถ้าแบบเวลาเหมาะเจาะบทดีอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีอยู่แล้วค่ะใช่จ้ะ
เอาเวลาลุ้นกันเนาะ
รอลุ้นค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณพี่จ้า
อินเสิร์ตก่อนอินเสิร์ตก่อนอินเสิร์ตก่อน
ถ่ายรูป
ดูกันไหมพี่พี่
ด
ดูสิโอีเค
ก็ต้องถ่าย
congratulation นะ
เขาเลือกอะไรอ่ะ
แต่งแต่งแต่ง
ล่วงหน้าไงล่วงหน้า
อ๋อยัง